ตอนนี้เราจะให้ท่านชมบรรยากาศนะครับ ก่อนที่จะเปิดงานประกวด โฟกซอง อำเภอ wianghaeng ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งจัดโดยชมรมคาวบอยอำเภอ wianghaeng ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาที ก็ยังเงียบ นะครับยังเงียบอยู่ แต่สักครู่ครับความบันเทิงก็จะเริ่มเกิดขึ้นคิดคาดว่าคงไม่เกินอีกสักครึ่งชั่วโมง อย่าเข้าใจผิดนะครับที่ได้ยินนี้คือเสียงจาก ซีดีนะครับไม่ใช่เสียงจากวงเล่นจริง บรรยากาศของร้านคาวบอย wianghaeng นะครับซึ่งจะมีทั้ง สระน้ำทิวเขา โอ้บรรยากาศยามเย็นนี้ถ้าท่านได้มีโอกาสได้มาร่วมมานั่งมาชม ทิวทัศน์ต่างๆอากาศซึ่งเย็นสบาย นี่เป็นบริเวณโต๊ะซึ่งเราจัดไว้สำหรับผู้ที่ซื้อบัตรเข้ามาใน งานการประกวด โฟล์คซองในวันนี้นะครับ ไม่มากครับสามสิบโต๊ะสำหรับเที่ยวนี้ทริปนี้ ที่เห็นศาลามีไฟด้านหน้าก็คือผู้สนับสนุนรายการอีกคนหนึ่งนะครับคุณพิทักษ์ ซึ่งเปิดร้าน ขายกาแฟสด อยู่บริเวณด้านข้างของร้านคาวบอยเวียงแหง ร้านคาวบอยเวียงแหงตั้งอยู่บริเวณติดถนนนะครับเส้นทางสายอำเภอ wianghaeng ไปยัง ตำบลเปียงหลวง ห่างจากที่ว่าการอำเภอ ประมาณสามกิโล
บ้านเวียงแหงแดนดินลามา โดยหงป่าไผ่มีสิ่งหนึ่งและภาษา ด้วยยืนยัน ของเราไทยพอเพียงแม่หาดแม่แพงน้ำมนต์ชนชาวกะเหรี่ยง แววแววเสียงสาวคนบ้านไกล ทางปอประชาพระบรมราชแสนไหม ผู้คนร่วมใจ ร่วมปองแสนสุขี แดนกระเทียมต้องสามผู้และสันนมดี สุขทวีเกษตรกรคนบ้านไกล บ้านช่องรุ่นทางไกล บ้านใหม่เมืองเรือหน่วยไกลไม่หลอกลวง หลากชนเผ่า ร่มเย็นเป็นบ้านเมืองหลวง นักสุดสวงแบกแสนแดนลีสอ เดี๋ยวสุทูไหว้พระสุขใจแสน สุขดินแดนแดนไทยในเวียงแหง ร่วมรักษาประเพณีให้แข็งแรง มาร่วมแรงร่วมใจรักบ้าน
ครับก็ยินดีต้อนรับสู่เวียง
ก็ขอเชิญนะครับท่านประธานจัดงานในวันนี้ท่านประธานชมรมคาวบอยเวียงแหงนะครับ เราเรียกกันว่าพ่อเลี้ยงแทนนะครับ <laughs> ก็คำว่าพ่อเลี้ยงเป็นภาษาเหนือก็ถ้าพูดภาษาทางทางจีนทางกลางเขาก็สี่ ได้ขึ้นมากล่าว รายงานให้ท่านประธานในพิธีวันนี้คือท่านสยันใจบุญนะครับปลัดอำเภออาวุโสรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอเวียงแหง ได้ทราบถึง
เรียน ท่านปลัดอาวุโส อำเภอเวียงแหง รักษาการ นายอำเภอเวียงแหง กับผม นายแทนจิตวงศ์ประธานชมรมคาวบอยเวียงแหง ขอขอบคุณ ท่านที่ให้เกียรติ เป็นประธาน เปิดงาน โฟกซอง เวียงแหงครั้งที่หนึ่ง ซึ่ง โดยชมรม คาวบอยเวียงแหง ในวันนี้ กิจกรรมครั้งนี้ เพื่อสนับสนุน ในการประกวด เยาวชนทั่วไป เกิดความเข้าใจ ในการ แสดงออก และ เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ในอำเภอ wianghaeng ครั้งที่หนึ่ง ได้รับการสนับสนุนดังนี้ หนึ่ง จากคุณพิทักษ์ ศรีแก้วคงร้านคอฟฟี่เลิฟ ซึ่งอยู่ข้างๆนี่นะครับ สนับสนุนเงินรางวัลประกวดจำนวน หนึ่งหมื่น บาท วง cowboywianghaeng และคณะกรรมการ ในการประกวด พี่น้องประชา
วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทาง คาวบอยเวียงแหงนะครับได้เปิดร้านนะครับ หลังจากที่ อำเภอเวียงแหงเขาจัดงาน คาวบอย มาแล้วสามครั้งนะครับ วันนี้ก็มี ร้าน คาวบอยของเวียงแหงเกิดขึ้นมานะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับทางร้านคาวบอยนะครับก็ได้มีการประกวด โฟล์คซอง นะครับก็เมื่อกี้มาได้ยินแล้วนะครับก็หันว่า ละอ่อนนะครับเยาวชน เมืองแห่งเขาก็ฝีมือดีเสียงดีเหมือนกันนะครับนะฮะก็ ภูมิใจดีใจนะครับที่ เยาวชนของเรายัง รักและเล่นดนตรี เป็นชีวิตจิตใจนะครับเพื่อ ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ วันนี้นะครับก็คงเป็น วัน แอล ในเวียงแหงของเรา นะครับวันนี้อากาศรู้สึกว่าหนาวนะครับ <laughs> หนาวนะครับ เอ่อผมอยู่ขึ้นมาจากเมืองไง ยังมาหนาวตัวเองนะครับแต่เวียงแหงเราอากาศหนาวเย็นนะครับแต่ว่าการประชาสัมพันธ์นะครับของเรา ใครน้อยไปหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยี นะครับ นะถ้าไอเล็กหรือว่าพัฒนาการอำเภอได้นำภาพนำข่าวอันนี้ไปลงใน Facebook แล้วนะครับก็คิดว่า คนทั้งประเทศจะได้เห็นนะครับว่า wianghaeng เป็นจะได้ นะครับมีอากาศจะได้ห้องนะครับนะทุกวันนี้นะครับ ความหนาวเย็นนะครับก็ถือต่างๆนะครับ มันไหลเข้ามาใน wianghaeng นะครับเราก็ต้องมาช่วยกันอยู่อย่างหนึ่งคือในการที่จะอนุรักษ์ในความเป็นเมืองแหงนะครับนะฮะ เมื่อความเจริญมาสิ่งต่างๆมันก็มีทั้งความดีความเลวที่ขึ้นที่เข้ามาตวยนะครับ ก็อยากจะให้ ชาวอำเภอ wianghaeng เฮาว่าการที่เราจะรับในวัฒนธรรมหรือว่าความเจริญต่างๆเข้ามานั้นน่ะเราก็คงจะมาทิ้งนะครับในวิถีชีวิตความเป็น ชาว wianghaeng ของเรานะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับแขกผู้ cowboywianghaeng ครับ ขอให้การ ดำเนินการกิจการของไอ้แทนนะครับจงประสบแต่ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับ เชิญหน้าชูตา ของ wianghaeng ต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับท่านสายันใจบุญ ท่านปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอ wianghaeng ที่ได้ให้โอวาทและก็กล่าวเปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับ
หน่อยก็คือ ดับเบิลยู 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 wianghaeng ดอท คอม นะครับ นะ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องราวของงานวิจัยงานพระนเรศวรนะครับในพื้นที่ประเด็นพื้นที่สวรรคตนะฮะก็มีระบุว่าสวรรคตที่ wianghaeng ก็เป็นเว็บของนเรศวรไทย ดอท เน็ต นะครับ และอีกอีกเว็บหนึ่งก็คือ เว็บ cowboywianghaeng นะครับ ทั้งสามเว็บช่วยกันประชาสัมพันธ์ wianghaeng นะฮะไม่ว่าท่านจะเข้าไปเว็บไหนนะฮะก็มีเนื้อหาเรื่องราวของ ของของ wianghaeng ด้วยแล้วก็ของพระนเรศวรด้วยนะครับแล้วก็ของคาวบอยด้วยเพื่อให้คนรู้จัก wianghaeng นะครับคาวบอยคาวเกิร์ลก็ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ก็มีมีของเกือบทุกคนนะครับน้องๆที่มานะครับช่วยเอาลง Facebook ด้วยนะครับนะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะ นะครับ ก็ก็คงจะ ขอขอความร่วมมือในลักษณะการ ประชาสัมพันธ์ wianghaeng ด้วยกันทุกคนนะครับนะ ท่านท่านท่านสจก็ยังมีนะครับ Facebook นะครับ <laughs> ตอนนี้ยังยังยังพูดไม่ไม่ไม่เป็นถูกใจอย่างเดียวคิดถูกใจอย่างเดียว
ปรับเปลี่ยนสภาพจากอดีตปัจจุบัน
ก็ เดี๋ยวเราเราให้ท่านประธานร้องเพลงหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็ต่อต่อต่อด้วยทาง น้องๆสามอีกสามคนเตรียมเลยนะครับ
อีกสามวงเตรียมตัวไว้เลยนะครับที่จะขึ้นประกวด แพ้ชนะในแมตช์เดียวนะครับขณะนี้